กรี๊ดสนั่นเอเชีย คู่จิ้นสุดฮอตขยับสถานะเป็นคู่จริงแล้วจ้า เป็นอีกหนึ่งเรียลิตี้หาคู่ที่โด่งดังมากๆ ไม่ใช่แค่ในเกาหลี แต่ฮิตกันไปทั่วเอเชียสำหรับ Love Catcher in Bali รายการเรียลิตี้หาคู่สุดแซ่บในตำนาน กลับมาพร้อมความพิเศษ ด้วยการยกกองไปถ่ายทำกันถึงบาหลีประเทศอินโดนีเซีย โดยมีหนุ่มหล่อสาวสวยเข้าร่วมแข่งขันด้วยกัน เก้า คน โดยสร้างเงื่อนไขให้ผู้ร่วมรายการทั้ง เก้า มีโอกาสเลือกระหว่างรักแท้หรือเงินรางวัล ล่าสุดโลกออนไลน์ร่วมยินดีสนั่นเมื่อสองผู้เข้าร่วมแข่งขันอย่างชเวแทอึน สาวสวยหุ่นดีวัย ยี่สิบเก้า ปี และคิมยุนซูโร หนุ่มหล่อเจ้าของลักยิ้มมีเสน่ห์ที่หลังจบรายการแล้วตัดสินใจสานสัมพันธ์กันต่อจริงจัง โดยล่าสุดสาวแทอึนได้ไลฟ์สดแล้วจู่ๆฝ่ายชายก็โผล่เข้ามาในเฟรม ตอกย้ำรักเอ่ยเตยหอมกันสุดๆ ก็แม้เปิดตัวเปิดใจกันแล้วก็คลั่งรักกันเป็นธรรมดา อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักทั้งคู่ด้วยนะคะ